สวัสดีครับพี่น้องทางช่องบ่าวอีสาน แชนแนล นะครับ ในมื้อนี้ก็ได้มีโอกาสดีนะครับได้มาถ่ายคลิปวิดีโอให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ทางวงดนตรีของเพิ่นนะครับอยู่ทางบ้านกับผมนะครับ เพิ่นก็ได้ อ่าได้มาลงงานนะครับ อันนี้เป็นอีกคณะหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอก่อนนั้นนะครับ เป็นอีกคณะหนึ่งนะครับมื้อนี้ก็เป็นอีกคณะหนึ่งนะครับ คณะนี้คณะนี้นะครับเสรีซาวด์แอนด์ไลท์นะครับ ครับเป็นคณะอยู่ในแถวตำบลบ้านกับผมนี่แหละนะครับ เพิ่นก็ใส่ตู้บีวีคือกันนะครับ ก็เป็นตู้บีวี ข้างละแปดใบนะครับ เสียงกลางกับข้างละสี่ใบ สงสัยสิเป็นใบละสองดอกนะครับ ตู้บีวีนะครับ ขออนุญาตถ่ายเด้อปะ <laughs> ไปลง YouTube ครับ เป็นตู้บีวีนะครับ ข้างละแปดใบ สิบแปดนิ้วนะครับ ข้างละแปดใบ วันนี้เพิ่นว่าเพิ่นสิแสดง สดนะครับดนตรีสดนะครับ เอาเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งมิกนะครับ มิกที่เพิ่นใส่นะครับ เราจังเข้ามามาเบิ่งเครื่อง ขุมกำลังทั้งหลังนะครับเอาไปเบิ่งมิกซะก่อนนะครับ โอ้สำหรับมิกที่เพิ่นใส่นะครับ ยี่ห้อหยังล่ะพี่น้องบาดนี้ บอสเทคนะครับยี่ห้อบอสเทคนะครับ นะครับ ยี่ห้อบอสเทคนะครับ ถือว่าเป็นมิกใหญ่พอสมควรล่ะพี่น้องนะครับ แล้วเพิ่นก็มี มิกดิจิตอลพร้อมนะครับแต่ว่าสงสัยจะบ่ได้ใส่นะครับมิกดิจิตอลนะครับ อืม มีคอร์ดนะครับมีคอร์ดดิจิตอลพร้อมนะครับ ของยี่ห้อ ดี บี เอ็กซ์ นะครับ มี ดี โฟร์ มีไมค์ของชั่วนะครับ อ๋อ ถือว่าอยู่ในระดับ โอเคเลยนะครับ สำหรับ เครื่องปรุงนะครับ ส่วนขุมกำลังนะครับจะอยู่ทางด้านหลังนะครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งขุมกำลังเพิ่น มื้อนี้ก็เป็นตลาดนัดพร้อมนะครับมื้อนี้ เป็นของร้านค้าร้านขายก็หลายนะครับ นะครับ ทางนี้ก็เป็นขุมกำลังของเพิ่นนะครับ ส่วนมากก็จะเป็น เอ็น พี อี นะครับหลายนะครับ แต่ที่เราเห็นอยู่ Power เอ็น พี อี นะครับหลาย แล้วก็สิมี Power อ่าอาจจะเป็นไทยเพิ่นอาจจะ ประกอบเองนะครับเป็น Power ประกอบนะครับสองตัวนะครับข้างล่าง สงสัยเพิ่นไว้แต่ครับ อ่าตู้ซับเบสนะครับ เอา เดี๋ยวตอนแลงๆนะครับตอนเพิ่นทำการแสดงแล้วเราจะมาเบิ่งกันอีกเทื่อหนึ่งนะครับ ว่าน้ำเสียงของ ตู้บีวี ของ อ่าวงนี้นะครับเพิ่นจะดัง อ่าเป็นแนวใดนะครับเดี๋ยวจะมาเบิ่งกันอีกนะครับ โอ้ยกวนเวทีเถอะเนาะ ตอนนี้ก็เริ่มทำการแสดงนะครับในเวลาทุ่มครึ่งนะครับ โอ้หาเสียงมาก่อนหมู่
สำหรับค่ำคืนนี้นะครับทางทีมงานเสรีซาวไลท์นะครับก็มากับความความสนุกความสนุกสนานนะครับยาพี่น้องกันแล้วกันเนาะนะ จบกับหมอลำ รับได้จะขอเบียร์ทั้งสามขวดให้อาจารย์นักดนตรี เรามีเรื่องชนะนาไปที่กันยังว่ากันแล้วกันเนาะนะ สนุกสนานกับพวกเราทีมงานเสรีสาวแอนไลท์กันแล้วกันครับ นี่แหละพักกับวันศุกร์ที่ได้มาฝากที่แต่เดือนกับผล
นี่ นี่เขาเรียกว่าคนเซ็กซี่ที่สุดในงาน กำข้อพวม
นั่นเองกับพ่อครับบ้านไปกับพ่ออื่น
เบิดเบิดเท่านั้นบ่คุณตาเบิดเท่านั้นบ่เบียร์เบิดเท่านั้นบ่
ยังอยู่หนาไปที่กับพ่ออยู่เนี่ยกลับบ้านไปกับพ่ออื่น
เอาเอาแต่แต่
มาผมมาแล้วนะก็กราบวันทาสวัสดีบวชแฟนทุกทิศละทุกทิศทั่วแดน ทุกทิศละทุกทิศทั่วแดนขอบคุณแฟนแฟนที่มาให้แรงใจมาชมและมาเชียร์มากมายแฟนหญิงแฟนชายทั้งไทยและไกล บอลลำที่ชื่อบ่าวสักชัย บอลลำที่ชื่อบ่าวสักชัยขอบคุณทุกแรงใจที่แฟนให้ผมมาทั้งทาง ทำละผมนั้นโลกายกำลังบ่น้อย บ่น้อยไปส่งเสริม แต่เริ่มเนื้อของเราบกแฟนมันบัดเสียมาบอลว่า พักละก็สั่งสุดต่อขอบคุณแฟนอย่าทิ้งผมนะที่บ่มี แต่กี้แต่เขาก็เติมเติมแรงใจบ่เลยมาทักมาบ่มีเหลือ เรือนหมดไปไม่เคยทำเวลานับเลื่อนไปไม่แปรผัน จะสุขสันต์วันเดือนเมียนา อยู่คู่บ้านอีสานตลอดไป ว่ามีงานให้ติดต่อ บางสักใจยังรอไม่ไปไหน ส่งไปหามันนนตะวันอยู่ไม่ไกล คุณผมไม่เป็นละตำรวจที่อยู่มา ตัว ถ้าคนมาคนละคนพระมองนอนที่เจ้าของมาเดียวเจ้าของเดียวคนละถ้านั่นก็เจ้าก็สุขเสด็จอย่ามาไก่อย่าซักพี่ก็ตั้งอาหลงมักเขาเพียงเขาแม่เขามันได้เสด็จไหนมารวมเจ้าที่เป็นที่กันโตกันแน่สารเอ้ยพอจะมีกับแม่มาแง่ตัว ลำเพราะอาดากับหลวงนั้นใจว่าทางในมาถึงอาหารไม่พรมันอันในตอนอันในบ่มีเมียทั้งวีถ้าเอ้ยแม้จะไปลังดีอยู่ทางกันแค่ใดมาขอให้อย่าแน่นอนดอกที่หอวงก็ใส่ละมาพอใจแล้วขอไปเกี่ยวในหัวใจจักบางอย่างกระซังก็ให้นอนเป็นตาเป็นหัวหลุดทนคุณละไม่ละเออบามีกับการงามกดกระดอกออกเพื่อเกียรติขอเป็นมาสนใจน้ำแน่ฟังแม่ของพ่อได้พอตั้งแต่วันนี้ฟังเอาให้พอจะเป็นละลูกตัวนะครับมีพวกละหอยพวกแพ้ ทำไมไม่มาเวลาบอกเออมาลาไปหาแน่พระรักกันวันที่มันจะแก่พระรักกันวันที่มันจะแก่ตอนนี้แม่ก็ลอยอยู่ลอยกินตอนนี้แม่ก็ลอยสี่ลอย นั่นก็พี่แอบไปพวกน้ำที่บ้านของงามอย่างพวกเขายานเกิดมานั้นบอกให้เห็นไอ้หัวบักนั้นเป็นมันหอนยอดแรกสมมีดอกสายเห็นที่ไปอะไรขอแต่ให้มีหักเขาสองกันจะลองมาเป็นจะเก่งหัวของเราใจว่าเอาจะว่าไว้ทั้งยีเสียคนโดนโลกยังหมดภาษาคนอยู่ไก่ไว้ใจเจ้าเสียดำบอกน้ำหายาภาษาพี่ที่อาเสียมาหลังตั้งมาเรียนไอ้บ่เถียงบ่ผาเมียคนเขาเสียหาเอามาจมตาเอ้ยอย่าทำให้ผมเราไว้ใจเจ้าเสียนอนอยู่สอนก็มีในปาเมียไม่ได้นอนเสียดายของด้วยคนอยู่สวยได้เขาคนนี้ที่ขอมองใจนั้นลงเอ็นขอเธออย่าบอกระบบบักไรใจกี่ไรอายกี่ไรกี่ไรหลงมักเนี่ยเขาบอกให้เราเขาจะยอมอะไรยอมที่ยอมอะไรยอมที่ยอม พอละ มักเนี่ยเขายังเล่าใจมักเนี่ยเขาจะหาหมองใจไม่เพิ่น มักสาวเซนยีน พิเศษสาวใส่ยีนด้วยก็แล้วกันนะ
นักร้องบอกว่า